โอ้ยจับหมูจามพี่น้องไอ้คำคำมือนี่ ได้ตัวหนึง แต่พอลอยก็โลนั่นแหละ ไปส่งให้เม็กไปเลยครับเอ้ย หมูจามหมูจามตัวเดียว มาจับคำคำน้องเอ้ย คำมืดพี่น้องเอ้ย จบคลิปตรงนี้ก่อนครับคำแล้วครับ